ณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรให้ณัฏฐ์มาเจาะชีวิตคุณนะคะ ช่วงเวลาต่อจากนี้คุณอาจจะได้รู้คำตอบที่คุณอยากรู้มานานก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของดวงสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปของชาวปีขาลค่ะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ณัฏฐ์ได้ทำการเลือกไพ่เอาไว้แล้วนะคะ ทั้งหมด สิบสอง ใบ แทน สิบสอง เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมค่ะ เรียกได้ว่าคลิปเดียวนะคะ ครบจบทุกเรื่องราวค่ะในเรื่องของดวงชะตาของคุณเลยทีเดียว แล้วก็ต้องบอกนิดนึงนะคะว่าบางครั้งดวงของคุณอาจจะมาเร็วหรือว่ามาช้ากว่าปกติค่ะ ถึงแม้ว่าจะบอกว่าเป็นดวงของคนที่เป็นดวงในเดือนพฤษภาคมนะคะ แต่บางทีดวงของคุณอาจจะมาเร็วกว่าพฤษภาคมสักประมาณสามวัน ห้าวัน เจ็ดวัน สิบวันอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้คือจำเป็นที่จะต้องสังเกตตัวเองดีๆ ในขณะเดียวกันก็อาจจะมาช้ากว่าเดือนพฤษภาคมสักนิดนึงด้วย ตัวอย่างเช่น อย่างบางคนเนี่ยเขาไปเริ่มต้นเดือนใหม่แล้วนะคะ เขาไปดูดวงของเดือนถัดไปได้แล้ว แต่ตัวคุณก็อาจจำเป็นที่จะต้อง ดู คาบเกี่ยวกันนะคะ ระหว่างพฤษภากับเดือนถัดไป ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากช่องทางการติดตามเอาไว้นิดนึงค่ะ Facebook Fanpage และ YouTube Channel ที่มีชื่อว่าณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ใน Facebook Fanpage จะมีการไลฟ์สดทุกวันอังคารและวันศุกร์ช่วงเวลาประมาณ สองทุ่มจนถึง สามทุ่มนะคะสำหรับใน YouTube ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับณัฏฐ์ค่ะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลามีอะไรจะได้อัปเดตได้ทันท่วงทีกัน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูหน้าไพ่กันดีกว่าค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ อยู่ในตำแหน่งของความเป็นตัวตนของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณค่ะ ได้ไพ่ใบนี้นะคะสำหรับชาวปีขาล ต่อมาค่ะ ไพ่ใบที่สองนะคะ อยู่ในตำแหน่งของการเงิน ไพ่ใบที่สามค่ะ อยู่ในตำแหน่งของ โชคลาภเอ้ย ขอโทษค่ะ พูดผิด <laughs> อยู่ในตำแหน่งของเพื่อนพ้อง ใบที่สี่นะคะ ญาติพี่น้อง ใบที่ห้าค่ะ บุตรหลานและบริวาร ใบที่หกค่ะ อุปสรรค ใบที่เจ็ดนะคะ ความรัก ใบที่แปดค่ะ สุขภาพและอุบัติเหตุที่จำเป็นที่จะต้องระวัง ใบที่เก้านะคะ ความเจริญรุ่งเรือง การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ ใบที่สิบการงาน ใบที่สิบเอ็ดโชคลาภ และใบสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือความทุกข์ใจและความกังวลใจของชาวปีขาลค่ะ ไพ่ทั้ง สิบสอง ใบวางแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูหน้าไพ่กันค่ะ ไพ่ใบแรกคือความเป็นตัวตนของคุณนะคะ จิตใต้สำนึกของคุณ บางครั้งอะค่ะ มันอาจจะ หลายๆเรื่องค่ะอาจจะส่งผลต่อความรู้สึกของคุณก็ได้ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องร้ายและเรื่องดีนะคะเพราะมันคือความรู้สึกเนาะบรรยากาศโดยรวมของชาวปีขาลนะคะในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะร้อนรุ่มมากพอสมควรเห็นนิ่งๆนะคะแอบเกลี้ยกล่อมอยู่ในใจนะจ๊ะนี่จะเป็นฟีลนี้เลยนะคะใครมาทำอะไรนะคะมักจะหงุดหงิดง่ายกว่าปกติค่ะด้วยความที่ลักษณะนิสัยของชาวปีขาลหรือว่าปีเสือเนี่ยเป็นคนที่อืมเป็นคนที่ใจร้อนอยู่แล้วด้วยนะคะด้วยลักษณะพื้นฐานค่ะแล้วก็มีความโผงผางค่ะเดี๋ยวขอพูดในเรื่องลักษณะนิสัยนิดนึงนะคะ <coughs> ขออภัยด้วย ค่ะคุณมีความเป็นผู้นำเนี่ยสูงมากนะคะแล้วก็กล้าหาญค่ะแต่ว่าบางครั้งนะคะแอบชอบพูดเกินจริงไปสักนิดนึงนะคะแต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วเป็นคนที่มีจิตใจดีค่ะมี มีความเป็นคนดีอยู่นะคะแล้วก็ตัดใจร้อนค่ะไม่ค่อยได้ไต่ตองอะไรก่อนให้รอบคอบบางครั้งมันก็เลยทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้โดยง่ายนะคะในขณะเดียวกันบางทีค่ะรักเพื่อนมากจนทำให้ ตัวเองลำบากอะค่ะอืมมันเหมือนกับว่าช่วยคนอื่นเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดบ่อยครั้งนะคะกับสถานการณ์นี้ที่คุณจะเจออยู่บ่อยๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะชาวปีขาลเป็นคนที่ใจกว้างนะคะแล้วก็บุคลิกของคุณนะคะค่อนข้างที่จะดูเหมือนรีบอยู่ตลอดเวลาแต่ในความรีบนั้นนะคะก็ดูมีความน่าเกรงขามค่ะแล้วก็มีความดึงดูดใจในเวลาเดียวกันด้วยโอ้โหช่างคือจริงๆแล้วชาวปีขาลนะคะจะมีความย้อนแย้งอยู่ในตัวสูงมากเลยนะบางทีอะค่ะเวลาโกรธนะก็จะเป็นโกรธง่ายแต่นิ่งใจแบบลุกก็ลุกภายนอกค่ะก็จะเป็นฟีลแบบว่านิ่งๆเงียบๆใจดีไปนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมันแต่บางทีข้างในค่ะอาจจะโหรุ่มร้อนอยู่ในใจเหมือนไพ่ความเป็นตัวตนใบนี้เลยนะคะ เป๊ะเลยนะคะ <laughs> กับกับชาวลักษณะนิสัยของชาวปีขาลค่ะ ซึ่งบางครั้งค่ะก็เป็นคนขี้อายแต่เอ๊ะ ก็ดูขี้กลัวไปด้วยเนี่ยค่ะมันจะมีความย้อนแย้งในตัวสูงมากเลยนะสำหรับชาวปีขาลแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะถ้าเกิดว่าคนปีขาลมีความรักนะคะหรือว่ามีคู่เนี่ยจะเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงเอามากๆเลย ต่อมาค่ะเดี๋ยวเรามาดูลักษณะในเรื่องของความเป็นตัวตนนะคะก็คืออันนี้อย่างที่บอกไปนะคะก็คือนั่นแหละ ขัดกับลุคอะแต่ว่าจริงๆอะคุณอาจจะมี ข้อความคิดอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจแล้วมันไม่สามารถที่จะอธิบายออกมาได้อะค่ะแล้วพอเวลามีคนเรามีเรื่องให้คิดในใจแล้วมันมีเรื่องอื่นเข้ามาหรือว่ามีคนเข้ามาหาคุณเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็เกิดความรำคาญใจอันเนี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันแล้วก็จะมีความเกลี้ยกล่อมนะคะแต่ถามว่าคุณแสดงมันออกมายังไงคุณก็จะไม่คุณจะพยายามนิ่งที่สุดเท่าที่จะทำได้นะไม่ใช่ว่าโอ้โหมีอะไรมากระทบจิตใจปุ๊บแบบวีนแตกเลยไม่ใช่แบบนั้นนะคะจะค่อนข้างนิ่งๆนะแต่ถ้าเกิดว่า ทนไม่ไหวจริงๆอะค่ะ ค่อยโกรธ ค่อยโมโห ค่อยหลุดออกมานะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้าง การเงินของชาวปีขาลนะคะ ช่วงนี้อาจจะหมดไปเกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าหน้าผม หรือว่าการเข้าสังคมก็เป็นไปได้ การเข้าสังคมในที่นี้บางทีเพื่อนอะชวนให้ทำบุญซองผ้าป่าอะไรเงี้ยค่ะ อ่ะคุณก็ทำไปอะไรเงี้ยค่ะ เพราะคือจริงๆอะโดยพื้นฐานคุณเป็นคนใจดีอยู่แล้วนะคะ มันก็เลยทำให้คุณไม่ค่อยคิดอะไรในเรื่องของการเงิน ส่วนใหญ่นะคะ มีเงินนะก็จะหมดไปกับข้อแรกเลยเรื่องเสื้อผ้า เครื่องสำอาง การแต่งกายนะคะ โดยเฉพาะในช่วงของเดือนพฤษภาคมให้ระวังด้วย ส่วนอันที่สองค่ะ คือมันเหมือนกับว่ามันต้องมีรายจ่ายทางสังคมอะค่ะ อยู่สูงมากๆ คือตัวคุณอะเป็นคนรักเพื่อนด้วย เป็นคนใจกว้างด้วยนะคะ มันก็เลยไอสิ่งที่คุณจ่ายไปอะคุณไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยหรอก ต่อมาค่ะ เรามาดูกันต่อในเรื่องของเพื่อนพ้องค่ะ ได้ไพ่ใบนี้นะคะ เพื่อนพ้องของชาวปีขาลเขาค่อนข้างที่จะให้คุณเป็นผู้นำนะ หรือว่าเป็นคนในการตัดสินใจว่าเฮ้ยวันนี้จะกินอะไรดี หรือว่าวันนี้จะไปเที่ยวไหนดี หรือว่าเดือนนี้เราควรที่จะจัดกิจกรรมอะไรบ้าง ส่วนใหญ่คุณจะเป็นคนแจกแจง เรียกได้ว่าเป็นเจ้าแม่เจ้าพ่องานนั้นๆเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ทั้งงานราษฎร์งานหลวงนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วค่ะ คุณมักจะมีไอเดียหรือว่าจะมีความคิดหรือว่าจะสามารถบริหารจัดการสิ่งเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็จะอยู่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน้าที่ของคุณนั่นแหละที่คุณจะต้องคิดต้องตัดสินใจ แล้วทีนี้เรามาดูในเรื่องของการสื่อสารค่ะ การสื่อสารของชาวปีขาลนะคะ ในช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าคุณมีความคิด ไต่ตองมากกว่าปกติด้วยซ้ำไปนะคะ มันเหมือนกับว่าการพูดของคุณแต่ละครั้งคุณก็พร้อมที่จะ เอ่อ เขาเรียกอะไรรับผิดชอบอะค่ะ สิ่งที่ตัวเองได้พูดไปทำให้ต้องคิดก่อนที่จะพูดเสมอนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางทีคุณอาจจะได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าหน้าที่การงานหรือว่าเปลี่ยน part ในเรื่องของสายงาน หรือว่าเปลี่ยนจาก ปกติเป็นนักศึกษานะคะ เป็นนักศึกษาแล้วทีนี้อัพขึ้นมาเรียนจบแล้วก็เป็นพนักงานอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้คุณนะจะรู้จักพูดมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ แล้วคุณก็จะอืมจะรู้สึกว่าจะพยายามไม่กระทบกับใครให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะถือว่าดีนะ ถือว่าการสื่อสารของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะดีเลย ต่อมาค่ะ เรามาดูในเรื่องของญาติพี่น้องกันบ้าง ได้ไพ่ใบนี้นะคะ คือบางทีอะค่ะ เรื่องของญาติพี่น้องอะอาจจะส่งผลกระทบต่อสภาวะจิตใจของคุณก็ได้ เพราะญาติพี่น้องของคุณอะเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นแนวแบบขึ้นขึ้นลงลงอะค่ะ อารมณ์แปรปรวนง่าย แล้วก็คือคุณค่อนข้างที่จะรับมือยาก บางทีอะมาพูดอีกอย่างหนึ่งกับเรา ผ่านไปสองวัน เอามาพูดอีกแบบหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้คุณแอบเกลี้ยกล่อมอยู่ในใจ แต่ถามว่าสิ่งที่คุณจะปฏิบัติต่อเขากลับไปอะ คุณจะโมโหใส่เขาหรือเปล่า มันก็ไม่ใช่นะ คุณจะค่อนข้างที่จะใจเย็นมากทีเดียวในการที่จะรับมือกับคนในลักษณะแบบนี้นะคะใช่หรือเปล่า ใช่ไม่ใช่แล้วจริงไม่จริงยังไง สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูในเรื่องของบุตรหลานและบริวารกันบ้าง เริ่มต้นจากบุตรหลาน เริ่มต้นจากคนในครอบครัวกันก่อน ลูกหลานของคุณอาจจะเป็นน้องก็ได้นะคะ ที่อายุต่างกันมากๆเลยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบางทีน้องอาจจะเป็นฟีลแบบ ลูกหลงก็อันนี้ก็สามารถนับเป็นบริวารของคุณได้นะอืม เอ่อในช่วงนี้ค่ะลูกหลานของคุณหรือว่าคนในครอบครัวของคุณอ่ะเขาค่อนข้างที่จะ ให้สร้างความ น่าปลื้มปิติยินดีใจอะค่ะมันเหมือนกับว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าอยากที่จะทำธุรกิจจับอะไรดูเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยหรือว่าจะมีทิศทางที่ดีหรือแม้แต่กระทั่งสมมติถ้าเกิดว่าเขายังอยู่ในวัยเรียนนะคะเขาก็ค่อนข้างที่จะรักดีรักเรียนค่ะถือว่าดีมากๆบางทีช่วงนี้เขาอาจจะสนใจในเรื่องของการทำธุรกิจหรือการผนวกเอาธุรกิจกับในเรื่องของการเกษตรอะค่ะเข้ามารวมอยู่ด้วยกันก็ได้บางทีบ้านคุณมีสวนอย่างเงี้ยเขาอาจจะรู้สึกว่าโหยมะม่วงตอนเนี้ยมันมันดกมากจนเกินไปมันเยอะมากจนเกินไปมันล้นตลาดทำให้ราคาตกเขาจะแปรรูปยังไงเนี่ยเริ่มคิดแล้วนะคะจะเป็นฟิลนี้เลยใช่หรือเปล่า ทีนี้เรามาดูในเรื่องของบริวารกันบ้างค่ะบริวารของชาวปีขาลนะคะอันนี้จะขอพูดถึงคนที่มีลูกน้องเป็นของตัวเองหรือว่าทำงานประจำนี่แหละนะคะมีทีมเป็นของคุณแล้วคุณเป็นคนตัดสินใจคุณเป็นเฮดคุณเป็นหัวหน้าหรือว่าเป็นเมนหลักนะคะหรือว่า เพื่อนที่เพื่อนในที่ทำงานนี่แหละที่ตำแหน่งหน้าที่ เท่ากันนะเพียงแต่ว่าเขาอายุน้อยกว่าหรือว่าประสบการณ์ทางด้านการทำงานน้อยกว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับมุมมองของชาวปีขาลเลยนะคะว่าคุณจะมองว่าใครเป็นบริวารของคุณแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นสถานะไหนใดๆก็ตามนะคะ ค่อนข้างที่จะดีคือได้ก็ยังคงอยู่ในตำแหน่งนี้นะมันหมายความว่าอืมเขามันเหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะเข้าขากันได้เป็นอย่างดีอะค่ะแล้วเวลาจะทำอะไรอะมักจะราบรื่นจะไม่ค่อยได้มีอุปสรรคอะไรกันเข้ามาหรือว่ามีความขัดแย้งอะไรกันเกิดขึ้นหรือว่าถ้าเกิดว่าความคิดในด้านของเนื้องานไม่ตรงกันนะคะก็พร้อมที่จะสามัคคีแล้วก็พร้อมที่จะปรับ ปรับเปลี่ยนให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้หรือว่าให้ได้ผลประโยชน์สูงสุดต่อองค์กรอะไรเงี้ยค่ะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยนะคะต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อในเรื่องของอุปสรรคกันบ้างชาวปีขาลน่ะติดเล่นบางทีช่วงนี้อาจจะติดชิลหรือว่าติดความเล่นมากจนเกินไปจนทำให้บางครั้งอ่ะบางทีติดซีรีส์ติดละครติด รายการทีวีหรือว่าช่อง YouTube หรืออะไรต่างๆนะณัฏฐ์ก็คาดหวังนะคะว่าจะให้ติดช่อง YouTube ณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิตด้วยอ่าต้องขออ้อนนิดนึงนะคะในช่วงนี้นี่แหละค่ะมันก็เลยทำให้บางครั้งเสียการเสียงานส่งผลกระทบค่ะนอนดึกเพราะว่าติดละครหรือว่าดูดวงเยอะเกินไปในช่องของณัฏฐ์นะคะ <laughs> ก็นี่แหละเพียงแต่ว่าบางณัฏฐ์รู้สึกว่าตัวคุณก็รู้ตัวนะมี limit ในของตัวเองนะคะเพียงแต่ว่าบางทีช่วงนี้อาจจะขี้เกียจแอบขี้เกียจเบาๆรู้สึกว่าในใจโหยร่างกายต้องการทะเลอ่ะต้องการต้องอยากไปเที่ยวแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของความรักค่ะความรักนะคะเริ่มต้นจากคนที่มีคู่แล้วหรือว่ามีแฟนมีสามีภรรยาแล้วได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ให้ระวังในเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามานะคะ บุคคลที่สามอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการงานนิดนึง อาจจะเป็นลูกค้าอะไรก็ได้ที่เขาที่เขาที่ที่มันมีผลกระทบต่อต่อความสัมพันธ์ของคุณกับกับคู่ของคุณนะคะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ว่าจริงๆแล้วโดยรวมอะค่ะ ถ้าเกิดว่าแค่สองคนอะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ ห่วงห่วง คือนัทรู้สึกว่านัทห่วงตัวคู่ของชาวปีขาลมากกว่า เพราะว่าช่วงนี้คุณแอบเกรี้ยวกราดอยู่ในใจนะ บางทีอะค่ะอาจจะเหวี่ยงอาจจะวีนอะถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบแสดงท่าทางอะไรออกมา แต่บางทีสีหน้าคุณออกหรือว่าสีหน้าคุณไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ยิ่งคนที่อยู่ยิ่งสนิทด้วยอะยิ่งอยู่ใกล้ด้วยเขาจะยิ่งจับสังเกตหรือว่าจับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ข้างในอะได้ดีกว่าคนภายนอกด้วยซ้ำไปนะคะ ด้านนี้เท่านั้นแหละนะคะที่เป็นห่วงนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อสำหรับคนโสดที่โสดจริงๆ ไม่ได้มีใครคุยด้วยเลยในช่วงของเดือนพฤษภาคม ได้ไพ่ใบนี้ค่ะ หมายความว่าคุณค่อนข้างที่จะมุมานะในเรื่องของการงาน แล้วก็ไม่ค่อยโฟกัสในเรื่องของความรัก ถ้าเกิดว่าคุณจะโฟกัสในเรื่องของความรัก คนที่เขาจะเข้ามาจะต้องเป็นคนที่มีความมั่นคงพอสมควร ข้อแรกต้องมีงานทำ ส่วนข้อที่สองค่ะ เงินน่ะต้องพอๆกับคุณนะ หรือว่าถ้าเกิดว่าน้อยกว่า คือเอาเอายังไงก็ได้ที่แบบไม่มาเดือดร้อนเราอะอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ไม่มีหรือว่าขาดไปสักข้อใดข้อหนึ่งอะคุณก็พร้อมที่จะไม่พิจารณาแน่ จะเป็น feel นี้เลย เพราะอะไร เพราะคุณไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับความรักสักเท่าไหร่ในช่วงของเดือนพฤษภาคมค่ะ คุณจะไปโฟกัสในเรื่องของการงาน การหาเงินหรือว่าเพื่อนมากกว่า ใช่หรือเปล่า สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ นัดอ่านทุกคอมเมนต์เลย ทีนี้นัดขอเปิดไพ่เพิ่มให้หนึ่งใบนะคะสำหรับคนโสดที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ได้ไพ่เปิดไพ่หนึ่งใบดูซิว่าไม่ชัดเจนแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ได้ไพ่ใบนี้ค่ะ สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน นัดรู้สึกว่าตัวคุณอาจจะรู้สึกมากกว่าฝั่งนู้นด้วยซ้ำไปนะคะ รู้สึกว่าอะไรอะไรก็อยากที่จะโทรหาทักก่อน โทรหาก่อน ทักก่อน ไปหาก่อนนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคุณที่ take action มากกว่าตัวฝั่งฝั่งของเขา แต่จริงๆแล้วนัดก็รู้สึก นัดก็รู้สึกว่าคุณ คือจริงๆอะด้วยความเป็นตัวตนของคุณอะใจจริงอะคุณอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์มากกว่านี้ด้วยซ้ำ เพียงแต่ว่า คุณก็ยังคงคีปลุกเอาไว้อะค่ะ รักษาภาพลักษณ์ของตัวเองเอาไว้ ยังไม่ได้วู่วามอะไรขนาดนั้น ด้วยความที่ความเป็นตัวตนของคุณเป็นแบบนี้นะ แล้วถึงแม้ว่าคุณจะเริ่มต้นไปหาเขาก่อน หรือว่าจะ take action มากกว่าเขา หรืออะไรใดๆก็ตาม แต่ก็ดูยังยังไม่ได้น่าเกลียด ยังดูน่ารัก ยังดูมีชั้นเชิงอยู่ ดังนั้นนะก็สนับสนุนนะคะ นะก็สนับสนุนไม่ได้ขัดแย้งอะไร ต่อมาค่ะ เรามาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้าง สำหรับ สุขภาพนะคะของชาวปีขาล สิ่งที่จำเป็นที่จะต้องระวังได้ไพ่ใบนี้ค่ะ นัทรู้สึกว่าแข็งแรงสมบูรณ์ดีค่ะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหรือว่าไม่ได้มีอะไรน่าเป็นกังวลใจเลยเพียงแต่ว่านิดนึงตรงที่ว่าบางทีอาจจะแพ้อากาศหรือแพ้สิ่งที่เคยแพ้มาก่อนอะไรเงี้ย ถ้าแพ้ความรักนี่ไม่ได้นะ <laughs> นะคะอ่ะโอเคต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของชื่อเสียงแล้วก็การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ ได้ไพ่ใบนี้นะคะต้องบอกเลยว่าบางทีอ่ะมันมันยังไม่ได้โดดเด่นมากนะคะในเรื่องของชื่อเสียงอันนี้ต้องพูดตรงๆแล้วก็อีกอย่างนึงค่ะบางครั้งสิ่งที่คุณทำทุกๆอย่างในชีวิตอะค่ะบางทีคุณอาจจะไม่ได้ต้องการมันจริงๆอะแต่มาจากความที่โอเคพ่อแม่คุณ treat คุณมาหรือว่าเหมือนแบบ โปรแกรมมาให้ให้คุณตัดสินใจแบบนี้หรือว่าให้คุณทำแบบนี้ค่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะแต่ว่า เอ่อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพ่อแม่เขาก็หวังดีกับเราอยู่แล้วอะนะคะเพียงแต่ว่าบางทีตัวคุณอาจจะไม่ได้ชอบมาก เท่านั้นเอง ทีนี้เรามาดูกันต่อค่ะในเรื่องของการงานการงานถือว่าดีนะคะโดยเฉพาะกับคนที่ทำในเรื่องของพวกการเกษตรหรือว่า พืชผักสวนครัวหรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับต้นไม้ใบหญ้ารักโลกรักสัตว์อะไรเงี้ยค่ะที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติอาจจะโดดเด่นมากๆเลยแต่สำหรับใครที่ไม่ได้ทำด้านนั้นนะก็ดีนะคะก็โดดเด่นอยู่เหมือนกันทีนี้เรามาดูในเรื่องของโชคลาภค่ะ โชคลาภนะคะ ได้ไพ่ใบนี้ค่ะคือจริงๆอ่ะโชคลาภของถ้าเกิดพูดในเรื่องของแบบ การเสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้โดดเด่นเท่ากับโชคที่มาจากงานนะมันเหมือนกับว่าส่วนใหญ่คุณจะได้โอกาสจากหลายๆช่องทางอะค่ะบางทีคุณอาจจะรับงานมากกว่าหนึ่งอย่างหรือว่ามีรายได้มากกว่าหนึ่งอย่างก็ได้ย้อนกลับไปที่ในด้านของการเงินถึงแม้ว่าคุณจะมีรายจ่ายมีภาษีสังคมที่จะต้องจ่ายไปหรือว่าสิ่งที่คุณก็ต้องเข้าสังคมหรืออะไรต่างๆนานาค่ะแต่คุณก็จะได้ connection จากตรงนั้นนะด้วยเหมือนกันถือว่าดีนะคะในเรื่องของการงานและการเงินของชาวปีขาลค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความกังวลใจและความทุกข์ใจกันบ้างได้ไพ่ใบนี้ค่ะคือบางทีอ่ะในช่วงของเดือนพฤษภาคมคุณอาจจะได้รับข่าวข่าวการจากไปของใครบางคนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเริ่มตระหนักแล้วว่าความไม่เที่ยงเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงแท้แน่นอนมันก็เลยทำให้ตัวคุณนะคะเป็นมีความกังวลใจเกี่ยวกับความเป็นและความตายการจากลาคือมันเหมือนกับว่าคุณเริ่มที่จะเข้าใจแล้วว่าสัจธรรมของชีวิตคืออะไรการจากไปก็มีการเกิดใหม่ก็ยังคงมีอยู่คนที่ยังอยู่ต่อไปก็ยังคงจะต้องอยู่ต่อไปหรือว่าดำเนินชีวิตต่อไปนะคะอืมมันจะเป็นฟีลเนี้ยคือมันเหมือนกับว่า คุณอันนี้อาจอาจจะพูดในเชิงของปรัชญานะแต่มันเหมือนกับว่าคุณเข้าใจโลกมากขึ้นน่ะเพราะคุณสังเกตว่าคนที่เรารู้จักหรือว่าคนใกล้ตัวเราอะค่ะมันมันมันจากไปมันไม่ได้มีความแน่นอนเลยนะคะแล้วถามว่าคุณกังวลใจเกี่ยวกับการจากลาของใครมากที่สุดก็คือ ญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงอะค่ะของคนในบ้าน ใช่ไม่ใช่ละจริงไม่จริงยังไงคือเป็นห่วงสุขภาพของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นในลักษณะนั้นมันคือความกังวลใจข้างในลึกๆของตัวคุณทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะเปิดไพ่เพิ่มให้หนึ่งใบค่ะสำหรับใครที่กำลังว่างงานอยู่และกำลังหางานทำอยู่นะคะเรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ได้ไพ่ใบนี้โอ้โหต้องบอกเลยว่าอืม คือณัฐรู้สึกว่าสิ่งที่คุณไปหามาทั้งหมดอะสิ่งที่คุณไป สมัครงานทั้งหมดอะก็ไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากที่จะทำ โอกาสที่จะได้ก็ไม่ได้โดดเด่นมากนะคะ ต่อมาค่ะขอพูดในเรื่องของคนที่มี partner มีผู้ร่วมหุ้นหรือว่าผู้ร่วมลงทุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหลักหรือว่าธุรกิจเสริมหรืออะไรใดๆเองก็ตามเนี่ย ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะไปกันได้ดี และอีกอย่างทิศทางของบริษัทหรือว่าผลกำไรหรือว่าค่าตอบแทนของสิ่งที่ทำร่วมกันอยู่อะค่ะ ค่อนข้างที่จะโอเค บางที partner ของคุณอาจจะมีกันทั้งหมดสามคนก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่โอเคนะ อืม นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชาวปีขาลใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ ณัฏฐ์อ่านทุกคอมเมนต์เลย และนอกเหนือจากดวงของคนทั้ง สิบสองนักษัตริย์แล้วณัฏฐ์ยังมีดวงของคนทั้ง สิบสอง ราศี สิบสอง ลัคนา สิบสอง เดือนเกิด ดวงของคนทั้งเจ็ดวันด้วย สามารถเข้าไปเลือกดูเลือกฟังกันได้ และที่ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือ <coughs> เอา ไอใส่อีกแล้วนะคะ นั่นก็คือ Pick a Card ค่ะ Pick a Card ของณัฏฐ์นะคะ ไม่มีวันหมดอายุค่ะ สามารถเข้าไปเลือกหัวข้อที่ถูกใจได้ ตัวอย่างเช่นนะคะ อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบหก ค่ะ ระดับความเจ้าชู้ของคนคนนั้นเท่าไหนมากแค่ไหน โอ้โห ฮอตประหลอดแตกมากแค่ไหนก็ลองไปพิสูจน์ได้นะคะ ไปให้ไพ่ย้ำชัดดูอีกทีนึง หรือว่าวิธีการเพิ่มเสน่ห์ในตัวคุณค่ะ อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ด จริงๆแล้วมีเยอะมากมายเลยนะคะ ในการใน Pick a Card เนาะ ยังไงก็ลองไปเลือกดูนะคะ เพราะว่า Pick a Card มันเป็นการดูดวงแบบกึ่งส่วนตัวเลยนะคะ คุณสามารถที่จะเลือกกองไพ่ได้ด้วยตัวเองค่ะ ยังไงก็ถ้าเกิดว่าเลือกแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ ว่าใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไงค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ